สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะฮ์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงประสบกับท่านพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านนะครับเป็นประจำที่ผมจะนำเอาเรื่องราวของเตาฮีดเรื่องราวของอะกีดะห์มาพูดคุยกับท่านพี่น้องนะครับเพื่อที่จะให้ เกิดความเข้าใจนะครับเพราะเรื่องจากว่าเรื่องราวของอะกีดะห์เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนนะครับเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะครับมันเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นมันเลย มันวัดกันไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องละหมาดเนี่ยท่านพี่น้องเห็นคนละหมาดก็ถือว่าเขาละหมาดแล้วเรื่องจ่ายซะกาตเห็นเขา เอาไปจ่ายคนจนก็รู้แล้วว่าเขาออกซะกาตแต่เรื่องของอีหม่านเนี่ย มันมองกันไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการ เขาเรียกว่า จะต้องมีการกระตุ้นมีการย้ำนะครับ มีการย้ำเตือนกันอยู่เสมอเพื่อให้เกิด การเขาเรียกว่าตัจดีด นะครับเกิดการปรับปรุงในแง่ของเรื่องของอีหม่านนะครับซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วผมก็ได้นำเอาคำอธิบายนะครับ โดยการกระทำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อธิบายถึงวิธีการดะวะห์นะครับไปสู่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยว่าต้องทำยังไงนะครับซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วผมก็ได้นำเอาหะดีษของท่านมุอาซที่ท่านรอซูลเนี่ยส่งท่านไปเมืองเยมันก็บอกว่าพอเวลาไปถึงนะเรื่องแรกอย่าเพิ่งสอนเรื่องอื่นไปสอนคนพวกนั้นให้พูดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้ได้ถ้าคนพวกนั้นยอมพูดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บอกเขาจะต้องละหมาดให้ครบ5เวลานะครับ ละหมาด5เวลาเสร็จแล้วทำได้แล้วบอกไปว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้จ่ายซะกาตนะแล้วท่านรอซูลก็พูดไปแค่นั้น ท่านพี่น้องก็อาจจะเข้าใจด้วยอ้าวแล้วเรื่องบวชล่ะหายไปไหนพอเรารู้กันว่ารุกลอิสลามนั้นมีอยู่5ข้อนะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไปแล้ว1ข้อละหมาดให้ครบ5เวลาอีก1ข้อจ่ายซะกาต1ข้อถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอีก1ข้อแล้วก็ไปทำฮัจญ์ นะครับ ทำไมท่านรอซูลสั่งท่านมุอาซไปแค่นี้ นะครับทำไมท่านรอซูลถึงสั่งมุอาซไปแค่นี้ไม่ได้มีคำอธิบายจากท่านรอซูลเองนะฮะว่าทำไมถึงพูดแค่นั้นแต่นักวิชาการเองเขาก็ได้มานะครับพยายามที่จะเขาเรียกว่าอิสติมบาตนะครับว่า มาจะพยายามที่จะวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะทำไมท่านรอซูลจึงสั่งมุอาซไปแค่นั้นเหตุผลหนึ่งในเหตุผลก็คือที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งท่านมุอาซไปแค่นี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรื่องการถือศีลอดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าเฉพาะกิจจะว่าเฉพาะกิจก็ไม่ใช่นะฮะเป็นเรื่องเฉพาะกิจที่ในปีหนึ่งเนี่ย นะครับมันจะปฏิบัติกันอยู่แค่1เดือน แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะถือศีลอดได้แน่นอนละท่านรอซูลแน่นอนละท่านมุอาซพอเวลาไปถึงเนี่ยท่านต้องสอนให้หมดนะครับเหมือนที่ปรากฏอยู่ในหะดีษญิบรีลว่าอิสลามคืออะไรอิสลามก็คือต้องกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ต้องละหมาดต้องจ่ายซะกาตต้องถือศีลอดแล้วก็ไปทำฮัจญ์ถ้ามีความสามารถในขณะที่เรื่องการทำฮัจญ์นะครับก็เป็นเรื่องที่ทำแค่ครั้งเดียวในหนึ่งชีวิต นะครับแล้วก็เป็นเรื่องง่าย นะถ้าชาวเยเมนเขาจะเดินทางไปมักกะฮ์เพื่อจะไปทำฮัจญ์เนี่ยผมเข้าใจว่าในสมัยนั้น มักกะฮ์นะครับมักกะฮ์ก็เป็นทางผ่านนะเป็นศูนย์การค้าเป็นศูนย์กลางการค้าอีกที่หนึ่งที่เชื่อมระหว่างเยเมนแล้วก็ เขาเรียกว่าภูมิภาคตะวันออกกลางทางตอนเหนือไม่ว่าจะเป็นชามนะครับชามนะเมืองชามซึ่งอยู่ทางตอนเหนือเยเมนอยู่ทางตอนใต้นะครับถ้าท่านพี่น้องกลางแผนที่อดีตซีเรียเยเมนก็จะมีมักกะฮ์อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นพอเวลาสองฝั่งเนี่ยเขาเดินทางหากันเนี่ยก็ต้องมาแวะที่มักกะฮ์เพราะฉะนั้นเรื่องไปทำฮัจญ์ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนคนนี้นะครับไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนพวกนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะนำมาชี้นำมาเล่ากับท่านพี่น้องตอนนี้เพิ่มเติมนะครับถึงวิธีการดะวะห์ ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้ไม่ได้เป็นการพาดพิงนะฮะแต่ว่าอยากจะชี้ให้เห็นว่าและวิธีการดะวะห์ ที่มันมีปรากฏอยู่ในสังคมเราในปัจจุบันเนี่ยมันสอดคล้องกับแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหมนะครับการดะวะห์อันดับแรกผมต้องบอกกันว่าการดะวะห์หรือการเชิญชวนเนี่ย เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะ เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพียงแต่ว่าแต่ละคนมีบริบทที่ต่างกัน นะครับมีเขาเรียกว่าสถานการณ์มีสถานภาพที่ต่างกัน ผู้หญิงก็จะต้องมีการดะวะห์ในลักษณะหนึ่งผู้ชายก็มีการดะวะห์เป็นในลักษณะหนึ่งนะครับเด็ก ที่มีความรู้สมมุติว่าเด็กก็จะไปบอกผู้ใหญ่ได้ไหมบอกผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเด็กบอกกับกลุ่มของตัวเองที่เป็นเด็กที่เป็นเพื่อนกันเนี่ย นะครับสมมุติว่าลูกเราเนี้ยนะลูกเรา อยู่บ้านเราก็สอนลูกเราให้มีความรู้เรื่องศาสนาเรื่องละหมาดเรื่องนั้นเรื่องนี้พูดง่ายๆว่ามีความเข้าใจเรื่องศาสนาบ้างแหละตามวัยของเขา พอเวลาเด็กกลุ่มนี้ไปโรงเรียนเด็กของเราลูกของเราเนี่ยไปโรงเรียน ลูกคนอื่นเขาไม่ได้มีโอกาสเรียน ไม่ได้มีโอกาสรับฟังไม่ได้มีโอกาสที่จะ มีพ่อแม่มาสอนแบบเราสมมุตินะครับสมมุติอันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะท่านพี่น้องอย่าคิดเป็นจริงแต่ว่ามันก็ เกิดขึ้นได้ พอเวลาลูกเราไปก็บอกเฮ้ยเนี่ยวันเนี้ยเมื่อวานเนี่ยป๋า <coughs> ฉันย่อฉันเนี่ยตอนอยู่บ้านสอนให้อ่านดุอาหลังจากตื่นนอนในขณะที่ลูกคนอื่นไม่รู้จักเลยดุอาตื่นนอนคืออะไรเพราะฉะนั้นบริบทของเด็กคนนี้ก็คือสามารถที่จะสอน เนี่ยพอเวลาตื่นนอนนะเราจะต้องอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอะมาตะนาวะอิลัยฮินนุชูรหรือง่ายกว่านั้นพอเวลากิน มะบอกเวลาจะกินข้าวให้จับช้อนด้วยมือขวาแล้วก็กล่าวบิสมิลลาห์ก่อนจะกิน ถ้าเด็กไปบอกเพื่อนแล้วเพื่อนทำตามนี่คือการดะวะห์ของเด็กรูปแบบหนึ่ง ใช่ไหมครับ เด็กก็ดะวะห์ได้แต่ว่านะครับแต่ว่า ต้องมีเงื่อนไขหนึ่งอย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้อาลาบะซีเราะห์คำว่าอาลาบะซีเราะห์เนี่ย นะครับที่อัลลอฮ์บอกว่ากุลฮาซิฮิซะบีลีอัดอูอิลัลลอฮิอะลาบะซีเราะตินอะนะวะมันิตตะบะอะนีวะซุบฮานัลลอฮิวะมาอะนะมินัลมุชริกีนพอเวลาจะเรียกร้องใครพอเวลาจะเชิญชวนใครจะต้องรู้ แจ้งเห็นจริงในเรื่องนั้น ที่ท่านรอซูลบอกว่าบัลลิกูอันนีวะลาอายะนะครับจงเผยแพร่ท่านทั้งหลายจงเผยแพร่ไปจากฉันเอาความรู้ความเข้าใจอะไรที่ได้ยินไปจากฉันเนี่ยเอาไปเผยแพร่ให้คนอื่นถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่อายะเดียวก็ตามไม่ได้หมายความว่าทั้งชีวิตเลยเรียนอยู่แค่อายะเดียวนี่แหละแล้วก็ไปเผยแพร่ไม่ใช่ หมายความว่าถ้าท่านพี่น้อง รับรู้อะไรมาจากท่านรอซูลแล้วท่านพี่น้องก็ศึกษาจนถ่องแท้ในเรื่องนั้นอายะนั้นหะดีษบทนั้นแล้วท่านพี่น้องก็ไปพูดเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังนั่นแหละท่านพี่น้องทำถูกแล้ว แต่ถ้าเกิดท่านพี่น้องไม่เคยเรียนอายะนี้เลยแต่ไปเผยแพร่ไปบอกเขา ได้ยินมาแค่ว่าเฮ้ยได้ยินมีอายะนี้นะพูดแค่นี้นะแต่ยังไม่ได้ศึกษาเลยมันลงอายะนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงมีอัสบาบุนนุซูลยังไงมันหมายถึงใครบ้างนะ แล้วในแง่ของฟิกมีอะไรบ้างท่านพี่น้องต้องศึกษาให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยไปเผยแพร่กับคนอื่นเขานะครับ อ้าว วันนี้ผมก็เลยอยากจะนำเอาบางข้อมาบางประเด็นนะครับที่มีอยู่ในหะดีษของท่านมุอาซเนี่ย นะครับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องเห็นไหมท่านพี่น้องพอเวลาท่านพี่น้องจะเรียกร้องจะส่ง จะเป็นดาอี จริงๆคำว่าดาอีเนี่ย ดาอีในภาษาอาหรับก็คือผู้เผยแพร่ นะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นอะไรอะในภาษาอาหรับเขาเรียกว่าอิสมุลฟาแอนนะไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นอิสมุลฟาแอนก็คือเป็น ผู้ที่ทำปฏิบัติในสิ่งนั้นๆดาอีก็คือคนที่เผยแพร่เพราะฉะนั้นมุสลิมจะต้องเป็นผู้ที่เผยแพร่อยู่แล้วเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะมันอัฮซะนุกอลันมิมมันดะอาอิลัลลอฮิวะอามิละซอลิฮาวะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีน อัลลอฮฺถาม จะมีใครดีไปกว่า นะจะมีใครดีไปกว่าคนที่ เรียกร้องว่ามันอัฮซะนุกอลันมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์ใครจะมีใครที่พูดดีไปกว่าคนที่เรียกร้องไปสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องไปสู่การมีเตาฮีดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและวะอามิละซอลิฮาแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีวะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีนแล้วก็ประกาศกับทุกคนให้รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นมุสลิม คนที่พูดแบบนี้ทำแบบนี้ให้คนอื่นเห็นไม่ต้องอาย นี่แหละคือคนที่พูดดีที่สุด พูดแจ๋วที่สุด นะครับไม่ต้องยกยอปอปั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องการให้ใครมาเขาเรียกว่าอะไรนะ มายกยอปอปั้นมาเลียเปล่า แต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการก็คือคนที่พูดความจริงพูดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เชิญชวนคนอื่นไปสู่การมีเตาฮีดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วประกาศว่าตัวเองเป็นมุสลิมนะครับท่านพี่น้องพอได้ยินอายะนี้น่าเสียใจนะ บางทีพี่น้องเราตอนเนี้ย นะครับพี่น้องเราตอนเนี้ย นะ ผู้หญิงหลายคนตอนออกจากบ้านคุมหัวไปดี พอเวลาไปถึงขึ้นรถเท่านั้นแหละ ขึ้นรถเมล์ผ้าคลุมหัวหลุดไปแล้วรถเมล์วิ่งเร็ว ไม่ใช่นะครับ ถอดผ้าคลุมหัวกลัวว่าจะมีคนเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นมุสลิมอายที่จะใส่ผ้าคลุมหัว หรือคนบางคนเนี่ยไปสมัครงานนะครับเขาให้กรอก อ้าวชื่ออะไรอายุเท่าไร พักมีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนับถือศาสนาอะไร ไม่กล้าใส่ว่าตัวเองเป็นมุสลิม ไม่กล้าใส่ตัวเองว่านับถือศาสนาอิสลามเพราะกลัวว่าเขาจะไม่รับเข้าทำงาน เพราะกลัวว่าเขาจะรังเกียจ ท่านพี่น้องครับ มันน่าเสียใจไหมเราจงภูมิใจในความเป็นมุสลิมของเราเถอะ เพราะความเป็นมุสลิมของเราเนี่ยคือสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยรอดปลอดภัย ในวันอาคิเราะห์ ดุนยาเนี่ยท่านพี่น้องอาจจะลำบากมั่งเป็นเรื่องธรรมดาฮะคนที่เขาไม่ใช่มุสลิมเขาก็ลำบากกันเยอะแยะไป ไอ้ที่เราลำบากอยู่เนี่ยไม่ใช่เราลำบากเพราะความเป็นมุสลิมหรอกเราลำบากเพราะความเป็นตัวตนของเราเองต่างหาก คนที่เขาเป็นมุสลิมแล้วเขาสบายเยอะแยะไป คนที่ไม่ใช่มุสลิมแล้วลำบากเยอะแยะไปแล้วท่านพี่น้องอย่าไปคิดว่าพอเราไปเขียนครับในแอปพลิเคชันนะในแบบฟอร์มสมัครงานโอ้ว่าตัวเองเป็นมุสลิมนะเดี๋ยวเขาจะกลัวว่าเขาจะไม่รับสมัครเขาทำงานเขียนว่าเป็นพุทธบ้างเขียนว่าเป็นคริสต์บ้างเขียนไปว่าไม่มีศาสนาบ้าง มันน่าละอายใจนะครับท่านพี่น้องขนาดตัวเองเนี่ยยังไม่ยอมรับตัวเองแล้วคนอื่นเขาจะยอมรับเราได้ไหมล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ความน่ากลัวนะ เพราะฉะนั้นการเผยแพร่การเรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ของทุกคนจะแก่จะเด็กอะไรก็แล้วแต่ นะครับเพียงแต่ว่าอาลาบอซีเราะห์จะต้องคนที่จะไปเผยแพร่คนอื่นคนที่จะไปบอกคนอื่นจะต้องรู้เรื่องนั้นๆ ให้มัน เขาเรียกว่าตื้นลึกหนาบางของมันน่ะจะต้องรู้ให้เรื่องราวของอิสลามให้รู้ทั้งหมด ไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าให้รู้ในส่วนที่เป็นเรื่องสำคัญส่วนที่เป็นเรื่องของภาคปฏิบัติ เห็นไหมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะส่งคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนท่านไปเนี่ย ท่านต้องใช้เวลาสอนซอฮาบะห์อยู่10กว่าปี เกือบ20ปี นะท่านมุอาซมาอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนมาอยู่เมืองมะดีนะห์เนี่ย ก็10ปีละอยู่กันมากว่าท่านรอซูลจะเลือกมุอาซได้ทำไมท่านรอซูลใครก็ได้ไป เปล่าท่านรอซูลมีเหตุมีผลฮะเพราะท่านมุอาซคือคนที่รู้เรื่องราวคนที่เข้าใจศาสนาของท่านรอซูลมากที่สุดรู้ว่าอะไรฮาลาลรู้ว่าอะไรฮารอม นะครับอาลามุบิลฮาลาลิวัลฮารอมมุอาซบินญะบัล นะครับ ท่านมุอาซเป็นคนที่มีความรู้เพราะฉะนั้น ถ้าท่านพี่น้องจะเผยแพร่คนอื่นท่านพี่น้องศึกษาเรื่องนั้นให้ถ่องแท้ก่อนแล้วก็ไปคุย เมื่อก่อนท่านพี่น้องมันมีเกมโชว์ทีวีอ่ะ แฟนพันธุ์แท้ท่านพี่น้องเคยดูไหมฮะ เห็นไหมแฟนพันธุ์แท้ เอาคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องอะไรมาก็แล้วแต่ คำถามไหนตอบได้หมดเลยเกี่ยวกับเรื่องนั้น นะครับแฟนพันธุ์แท้เกี่ยวกับเรื่องโทษนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง พระพุทธรูป นะเขาเรียกว่าพระอะ รู้ทุกอย่าง ว่า วัสดุเป็นอะไรเป็นปางไหนเป็นอะไร คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องรถคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องรถยนต์เหมือนกันครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลือกท่านมุอาซเพราะท่านมุอาซเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอิสลามมากที่สุดในระดับในช่วงนั้นในเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน แล้วก็ส่งไปเป็น นักเผยแพร่เห็นไหมครับไม่ใช่ว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วก็จะไปเผยแพร่คนอื่นเขา ท่านพี่น้องคิดว่าท่านพี่น้องเนี่ย มีคนจะมาเล่าอะไรให้ท่านพี่น้องฟังสักอย่างนึงเนี่ย ท่านพี่น้องรู้ดีกว่าเขาเนี่ยท่านพี่น้องจะฟังเขาไหมล่ะ ไม่ฟังหรอกใช่ไหมฮะ นึกว่าจะรู้ที่ไหนได้ก็ไม่รู้เหมือนฉันนี่แหละหรือรู้น้อยกว่าฉันอีก ท่านพี่น้องก็จะไม่ฟังเขาหรอกเพราะฉะนั้นพอเวลาเราจะเป็นดาอีนะครับเราจะต้องรู้ก่อนถ้าเราอยากจะเป็นนักเผยแพร่อิสลามนะครับนักฝึกนักปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่นักเผยแพร่เรื่องนึงนะฮะนักปฏิบัตินักฝึกอีกเรื่องนึง ก่อนที่จะเป็นเผยแพร่ไปฝึกเองก่อนฝึกกับคนที่เขารู้ฝึกกับคนที่เขาเข้าใจนะเหมือนที่มูอาซเนี่ยท่านมูอาซเนี่ยฝึกอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งวรยุทธ์แก่กล้านะแต่เป็นหนังจีนก็เรียกว่าวรยุทธ์แก่กล้าแล้วถึงจะออกท่องยุทธภพได้ นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักเผยแพร่อิสลามเนี่ย หลายต่อหลายครั้งที่เราได้ประสบพบเจอมานะครับยังไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอิสลามอย่างแท้จริง เพียงแต่ว่าเห็นเขาทำกันฉันก็ทำบ้าง เพียงแต่ว่าทำเยอะ แต่เนื่องจากว่าการทำโดยไม่มีความเข้าใจเนี่ย การทำแบบไม่รู้เนี่ยทำแบบทำตามเขาเนี่ย จริงๆแล้วคนพวกนี้มีลักษณะคล้ายๆกับ คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตำหนิเอาไว้ นะครับ วะลัดดอลลีนท่านพี่น้องเห็นเคยได้ยินอายะห์นี้ไหม แหมเราอ่านฟาติฮะห์กันทุกวันนะ ทุกวันวันหนึ่งอย่างน้อยๆละหมาดครบ5เวลาก็17เราก็อัดแล้วท่านพี่น้องเคยรู้ไหมวะลัดดอลลีนนี่คืออะไร ในอายะห์บอกว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมกอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีนโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงทำให้เราเนี่ยอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงของพระองค์ด้วยเถิด ไม่ใช่แนวทางของคนที่ได้รับการโกรธกริ้วและแนวทางของคนที่หลงผิด ก็แสดงว่าไอ้คนที่ได้รับการโกรธกริ้วจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ใช่อยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ละ คนที่หลงผิดก็ไม่ได้อยู่ในแนวทางของอัลลอฮ์ละ อิบนุอับบาสบอกว่าคนที่ได้รับการโกรธกริ้วก็คือคนที่ รู้แต่ไม่ทำ ก็คือพวกยะฮูด นะแต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมีเฉพาะในยะฮูดนะมุสลิมเราก็เป็นไอ้คนที่รู้และไม่ทำวะลัดดอลีนก็คือคนที่ทำแบบไม่รู้ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับถ้าท่านพี่น้องจะเป็นนักเผยแพร่เนี่ยท่านพี่น้องศึกษาให้ดีเลยถ้าท่านพี่น้องอยากจะเป็น เขาเรียกว่า พูดง่ายๆว่าเป็นนักอ่านนะเป็นนักกอรีท่านพี่น้องก็ต้องศึกษาต้องฝึกต้องฝน แล้วค่อยไปสอนคนอื่นเขา นี่บางคนท่านพี่น้อง นะ ไปเรียนมา3ครั้ง นะครูก็สอนให้ออกเสียงอีนให้หนักหน่อยอีนอีนอาอีอูนะพอมาถึงก็ นี่แหละอาอีอู อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีนอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน ท่านพี่น้องครับอีนมันไม่ได้ต้องหนักขนาดนี้นะถ้าท่านพี่น้องไปฟังภาษาอาหรับจริงๆนะ พอเวลาท่านพี่น้องเรียนกับครูไทยมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้แหละ คนที่ไม่ได้ฟังเนื่องจากว่าอัลกุรอานเป็นภาษาอาหรับ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องก็ลองดูซิว่าอาหรับเวลาเขาออกเสียงพวกนี้เขาออกเสียงยังไง นะถ้าวันนี้ผมพูดกับท่านพี่น้องว่าท่านพี่น้องสบายดีไหมครับ ท่านพี่น้องคิดว่าผมเนี่ยปกติไหม ปกติไหม ผมว่าไม่ปกติแล้วนะครับท่านพี่น้องนี่คือตัวอย่างที่ยกให้เห็นง่ายๆนะครับว่าจริงๆการเผยแพร่เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะเรื่องไหนก็ได้ถ้าจะพูดเรื่องนี้รู้เรื่องนี้ให้มันจริงรู้เรื่องนี้ให้มันจังนะครับแล้วก็พอเวลาเรียกร้อง เรียงตามลำดับความสำคัญ นะเรื่องแรกต้องพูดเรื่องเตาฮีดก่อนเลยจะไปพูดที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามาที่นั่นเป็นที่แรกพูดเรื่องเตาฮีดก่อนเป็นเรื่องแรก เขาจะรู้หรือไม่รู้พูดถ้าเขาไม่รู้เขาจะได้รู้ถ้าเขารู้อยู่แล้วจะได้เป็นการเตือนความจำเขาเตือนความจำเรา จะได้รู้ว่าเราคิดเหมือนกันนะเราพูดเหมือนกันนะเราเข้าใจเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดท่านพี่น้องไปพูดถึงโอ้ นะ จะต้องไม่อย่างนั้นจะไปถึงแล้วไปสอนอย่างอื่นเลยสอนเตาฮีดก่อนครับท่านพี่น้อง สอนเตาฮีดคือการซื้อใจเขาการทำให้เขาไว้ใจเรา การที่ทำให้เราเนี่ยสองฝ่ายเนี่ย กำลังบอกว่าเราคิดเหมือนกันนะเรามีจุดยืนเหมือนกันนะเราเป็นมุสลิมเหมือนกัน นะครับ เรียงตามลำดับความสำคัญด้วยอ้าว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้แล้วต่อไปก็เรื่องละหมาดต่อไปก็เรื่องซะกาตแล้ววิธีการละหมาดการเก็บซะกาตก็มีวิธีการของมัน นะครับ ว่าจะต้องซะกาตไม่ใช่ไปเลือกเก็บ เอาเฉพาะของดีของเขามานะที่สำคัญท่านพี่น้องฮะวัตตะกิดะวะตัลมัซลูม ช่องสุดท้ายประโยคสุดท้ายของหะดีษวัตตะกิดะวะตัลมัซลูม มุอาซเจ้าจงระวังนะ คำวิงวอนคำดุอาของคนที่เขาถูกเจ้ารังแก อันนี้ไม่ใช่เฉพาะไปเก็บซะกาตเก็บของดีเข้ามาแล้วจะเป็นเรื่องนี้อย่างเดียวคนที่ถูกรังแกไม่ว่าจะถูกรังแกถูกเอาเปรียบด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ นะครับทันทีที่เขายกมือขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีบอกว่าระหว่างเขากับอัลลอฮ์เนี่ยไม่มีอะไรมาขวางเลยก็แสดงว่าคำขอของเขาเนี่ยวิ่งไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับคำขอของเขาโดยตรง นะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องจะต้องระวังนะฮะว่า เราเนี่ยไปละเมิดเราไปรังแกคนอื่นเขาหรือเปล่าเราไปสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคนอื่นเขาหรือเปล่า นะครับเพราะว่าถ้าเกิด เราไปทำแล้วก็ปรากฏว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ยอมขึ้นมาเขาฟ้องอัลลอฮ์ เขาอาจจะไม่มาบอกเราเขาอาจจะไม่ฟ้องตำรวจนะเขาอาจจะไม่ ฟ้องศาล แต่เขาฟ้องอัลลอฮ์ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดสินเลย นะไม่ต้องรอพยาน ไม่ต้องรอคำให้การไม่ต้องรอสำนวนอะไรทั้งสิ้นเพราะอัลลอฮ์รู้ดีว่าใคร เอาเปรียบใครใครรังแกใครใครที่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้อง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะการเป็นนักการเผยแพร่นะครับจะต้องมีความระวังจะต้องมีความระมัดในเรื่อง ราวที่จะไปสร้างความกระทบกระเทือนให้กับผู้อื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์โอกาสต่อไปจะได้นำเอานะครับ ความเข้าใจหรือความสำคัญในการเชิญชวนเผยแพร่การไปสู่การมีเตาฮีดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยมาพูดคุยกับท่านพี่น้องในโอกาสต่อๆไปวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม